ว่ายังไงนะ จะทำที่ราบหมงซานเป็นทะเลสาบเหรอ
ครับ เอ๊ะทำไมไทจินถึงตกใจนักล่ะครับ
ก็ฮวงซุยของตระกูลหยางอยู่ที่นั่น ถ้ากลายเป็นทะเลสาบฮวงซุยก็จะจมน้ำนะสิ
ทำไมก็ถึงลืมไปได้นะ ไม่อย่างนั้นจะได้เสนอคัดค้านนะ
จงเป่า ฮ่องเต้รับสั่งว่าอีกสามวันค่อยลงมติ ถึงตอนนั้นเจ้าก็เสนอคัดค้านไปสิ น้ำท่วมกระดูกบรรพชนเป็นเรื่องอัปมงคลนะ เรื่องนี้จะต้องค้านให้ถึงที่สุดเลย อีตาอำมาตย์หัวนั่นก็เหลือเกินนะ เดี๋ยวข้าจะไปขุดกระดูกบรรพชนเขาย้ายไปไว้ที่หมงซาน ดูสิเขาจะทำที่นั่นเป็นทะเลสาบอีกไหม
ถ้าหากอำมาตย์ฮั่ว เสนอไปตามหลักการเหตุผลอันสมควรและไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว ข้าจะเอาเหตุอะไร ไปคัดค้านเขาล่ะ
อืม ถ้าหากข้อเสนอนั้นดีกับส่วนรวม อย่างมากเราก็ย้ายฮวงซุย จะต้องไม่เอาเหตุของบ้านเราไปเป็นข้อโต้แย้งให้คนหัวเราะเยาะได้
ไทจินคะถึงแม้เราจะย้ายฮวงซุยได้ แต่ข้ายังสงสัยว่านี่เป็นแผนชั่วของใครหรือเปล่าที่อยากให้น้ำท่วมฮวงซุยของเราเนี่ย
อำมาตย์ฮั่วกับเราไม่เคยมีความแค้นต่อกัน ตามหลักแล้วเขาไม่น่าจะคิดร้ายต่อตระกูลหยาง
ไทจินคะ ตามความเห็นของข้า ถ้าข้อเสนอของอำมาตย์ฮั่วเป็นไปเพื่อส่วนรวมจริงๆ เราก็คงพูดอะไรไม่ได้ แต่ว่าถ้ามีวิธีที่ดีกว่านั้นแต่เขาไม่ยอมเอามาใช้หรือเจตนาปกปิด
อืม
ก็แสดงว่ามีคนต้องการกลั่นแกล้งตระกูลหยางใช่ถูกต้อง ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงข้าไม่เอาเขาไว้เด็ดขาดเลย เอาอย่างนี้ไหมคะข้าจะไปดูที่จิ้นหยางด้วยตัวเองดูว่าที่อำมาตย์ฮั่วพูดนั้นเป็นความจริงหรือไม่
อืม ยังไงกุ้ยอิงก็รอบคอบกว่าข้อเสนอนี่เป็นกลางดี กุ้ยอิงงั้นก็ทำตามที่เจ้าเสนอก็แล้วกัน
ค่ะ